อ่ะสุดท้ายครับพี่นุ้ยเต็ม10ให้เท่าไหร่ฮะ
เต็ม10เหรอพี่ให้ประมาณ8ครึ่งอะ แต่คนอื่นเขาให้10กันหมดเลยนะ
อ๋อ
คนอื่นเขาให้ 10 เนี่ยพี่ดูเพจอื่นอะ
ผมเห็นผมเห็นผม เออเพจอื่นอ่ะ10เต็ม10อะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยใช่เหรอวะ
เขา 10 เต็ม 10อะ
<laughs> ไม่ถึงฮะผมให้เท่าพี่นุ้ยผมให้แปด แปดท้วนๆนะไม่มีจุดห้านะผมให้แปดเออ อืมอย่างไงเท่ากับภาคแรกอะเท่ากัน
เพราะว่าถามว่าคือมันน่าจะเป็นสไตล์ของพี่อะพี่ไม่พี่ชอบหนังที่มันมีความลึกลับแล้วค่อยๆ คลายปม เออแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนกับมันรู้อยู่แล้วว่าเริ่มต้นยังไงไปจบมันจะจบยังไงแต่แค่มันมาเก็บรายละเอียดระหว่างทางพี่ก็เลยรู้สึกว่าหนังอะมันเป็นความมันยอมรับว่ามันมากแต่มันไม่มันจะขาดตรงความน่าค้นหาสำหรับพี่เสน่ห์ของ
อืม story อืม
การดูหนังผีมันคือมันเป็นความมันต้องแบบน่าค้นหาให้เราแบบไปค้นอะไรนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันไม่ได้มีความว่าพี่จะต้องค้น
เป็น
<chuckles>
อืมคือมันอาจจะมีการเรื่องสืบสวน
เออ
เพิ่มเข้ามาไงทำให้หนังมันดูน่าค้นหาต้องมีเรื่องสืบสวนด้วยนะฮะ
เออแล้วมันก็จะแบบเฮ้ยแล้วผีตัวนี้มายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือผีมันก็เหมือนมันก็ส่งมาจากฟากฟ้าเลยมันไร้ที่มาก็คือมันมาแล้วอะก็คือประมาณนั้น
สืบสวนเออ อืม อืม
เออเหมือนที่ถามอะเฮ้ยแล้วผีมาจากไหนอะมันเป็นพม่าหรือมันเป็นเขมรตรงเนี้ยหนังมันไม่ได้ให้เราตั้งคำถามกับตรงนี้มันไม่ได้ตอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันมามันก็มีอยู่ของมันอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนั้น
โอเคครับ
มันไม่เหมือนกับภาคหนึ่งอะ สรุปแล้วอะความรู้สึกอะมันต่างจากภาคหนึ่งภาคเนี้ยเหมือนเป็นการดูสไตล์ของการไปล่าอะไรบางอย่าง เออ
<laughs>
มันแบบเหมือน ฉันไปล่าอะไรบางอย่าง เออแต่มันไม่ได้มีความรู้สึกแบบว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องลึกลับเรื่องอะไรมันคือแบบเหมือนไปล่ามันอะเออแล้วดูว่าเฮ้ยฉันจะทำแบบว่าเออยักษ์มันจะทำ mission เนี้ยสำเร็จไหมมันเป็นการไปดูแบบนั้นมากกว่าแล้วก็มันจะเน้นเป็นเหมือนสรุปว่าจริงๆแล้วมันเป็นลักษณะเหมือนหนังแอกชัน ในภาคนี้ มันก็เลยแบบตอนแรกก็คือพี่คาดหวังจะไปดูแบบคล้ายๆเหมือนภาคแรกว่าเออมันจะมีแบบค่อยๆคลี่คลายปมอะไรอย่างเงี้ยสรุปว่ามันไม่มีคลี่คลายปมอะไรเลยก็คือมันหมายถึงมันเหมือนแบบ วันนี้มาทำภารกิจ เออก็คือไปพิชิตอะไปพิชิตเลยแล้วก็ดูว่าเขาจะพิชิตแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นความสนุกแบบคือคุ้มเลยอะคือคุณลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้เลยเพราะว่ามันหนังมัน มีอะไรใส่เข้ามาตลอดเวลาปกติเวลาพี่อะหนังที่มันถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงที่มันไม่พีกอะเออที่มัน slow ใช่เปล่าพี่ก็จะแบบต้องดูโทรศัพท์นิดหนึ่งอันเนี้ยพี่สังเกตเลยว่าเฮ้ยพอตอนจบอะพอถึงจบปุ๊บอะมันจบค่อนข้างเร็วด้วยนะพอสู้ผีเสร็จปุ๊บจบเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ยังไม่แบบไม่ได้ดูโทรศัพท์เลยอะเออพี่ก็รู้สึกว่าถ้าหนังอะทำได้ขนาดเนี้ยกับพี่นะคือประสบความสำเร็จแล้วเออ
อืม
อา
คือ คือดึงคนดูให้ใจจดใจจ่อกับ หน้าจอได้ตลอดนะครับผมคือดึงสมาธิได้ใจจดใจจ่อนะอืมได้ตลอดเลยถ้าเกิดพี่นุ้ยจำบรรยากาศภาคแรกกับภาคสองได้อะภาคสองคนเยอะกว่าใช่ไหมฮะ
อืม อืม ใช่ เพราะว่าภาคแรกอะคือคนยังไม่รู้จักพอคนยังไม่รู้จักปุ๊บอะวันแรกมันก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายคือส่วนใหญ่อะภาคแรกอะคนมาดูอะไรคนมาดูณเดชน์ เออพูดเลยว่าคนน่ะลักษณะของการมาน่ะเขาคือเป็นแฟนคลับดาราคือเขามาดูณเดชน์ณเดชน์อะคือ
อืม
magnet ให้คนเข้ามาแต่ทีเนี้ยภาค2อะเหมือนหนังมันยืนได้ด้วยตัวของมันเองอะค่ะ เออฉะนั้นเนี่ยการที่หนังยืนได้ด้วยตัวของมันเองอะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันไปพึ่งให้ดาราแบกอะสุดท้ายถ้าบทหนังมันไม่ดีจริงอะมันก็จบเหมือนกัน
ครับ
เออว่าดาราไม่สามารถแบกหนังไปได้ในทุกภาคอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม อืมใช่พี่นุ้ยวิเคราะห์ถูกนะครับผม วิเคราะห์ได้ถูกมากเลยถูกต้องนะฮะภาคแรกเนี่ย ตัวหนังอ่ะคนไม่รู้จักอ่ะก็ต้องใช้ดารา เป็นแม่เหล็กในการดึงคนดูให้มาสัมผัสนะครับผมดึงคนดูให้มาลิ้มรสของตัวบทหนังการเล่าเรื่อง
อืม
แต่ภาคสองเนี่ยณเดชน์อ่ะเป็นแค่ตัวเสริมแล้วไม่ใช่แม่เหล็กแล้ว อันภาคสองนี่คือแม่เหล็กจริงๆอ่ะก็คือตัวหนังเลยฮะธี่หยด2ฮะ <laughs> ก็คือเป็น เป็นตัวดึงดูดคนเลยอะไม่ณเดชน์เนี่ยเป็นแค่ตัวรองนะฮะอืม
อืม
ใช่พี่โนนี่พูดถูก